ทุกคนรู้ยังว่า Scholl มี Brand Ambassador แล้วนะ นี่เลยคุณเก้าสุภัสสรา Brand Ambassador คนแรกของ Scholl
ตอนนี้ Scholl เขาเปิดตัว Brand Ambassador คนแรกของประเทศไทยก็คือคุณเก้าสุภัสสรา
กับคอนเซปต์ Your Essential Partner
ที่อยากให้รองเท้าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของทุกคน
พร้อมเปิดตัวกับ 3 รุ่นใหม่ที่ดีไซน์น่ารักกว่าเดิม
เริ่มที่รุ่น Mela ที่เขาออก 2 สีใหม่เป็นสี two-tone
คือ 2 สีนี้เป็นน้ำตาลที่ถูกต้อง
พอนอกจากจะช่วยขับผิวให้ดูสว่างแล้วก็ยังเสริมลุคมินิมอลแบบมีระดับด้วย
คือพูดเลยว่าคู่เดียวครบจบ
เอาอยู่ไม่ว่าจะใส่ไปเที่ยวหรือใส่ไปทำงาน
และสายแฟร์ต้องไม่พลาดกับรุ่น Hazel
เป็นแตะเปิดส้นคลาสสิกที่มีดีไซน์เรียบเท่มาก
โดยเขาจะมีกิมมิคเป็นหัวเข็มขัดเก๋ๆแบบนี้
รุ่นนี้เขาจะมีทั้งหมด 2 สี
แต่ไม่ว่าจะ
เป็นสีไหนก็ให้ความรู้สึกเท่มีสไตล์เดินสบายกับนวัตกรรม
พร้อม
bioprint ออกแบบมารองรับรูปเท้าได้ทุกส่วน
ที่
และสาวๆ ห้ามพลาดกับรุ่น Pescura Moon Wedge แตะเพิ่มความสูงพร้อม
เป็น
detail หัวเข็มขัดเอกลักษณ์ของ Scholl และยังสามารถปรับเลื่อนขนาดได้ด้วยกับสาวๆ
ด้วย
ที่ต้องการเพิ่มความสูงความมั่นใจ match ลุคชุดแฟชั่นพร้อมเดินสบายกับพื้นรองเท้า
พร้อม
General Comfort ที่มั่นใจใส่สบายได้ทั้งวัน 3 รุ่นใหม่ที่ดีไซน์สวยใส่สบายแถมรู้ใจทุกก้าว
เป็น และนอกจาก
นี้ Scholl สาขาเดอะมอลล์บางแคเขาก็มีบริการตรวจสุขภาพเท้าฟรีอีกด้วยนะ ใครที่เลือกไม่ถูกว่าตัวเองเหมาะกับรองเท้าแบบไหนก็มาเลือกช็อปที่ Scholl กันได้เลย